โซเชียลแห่แชร์คลิปผู้ว่าธปท.แจงสภา เก้าแสนล้านไม่ใช่เงินกู้แต่เป็นเงินบุญของพระองค์จากผู้ปิดทองใต้ฐานพระค่ะจากกรณีที่ทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะได้มีการแชร์คลิปในหัวข้อเงินกู้ผู้ปิดทองใต้ฐานพระผู้ว่าแบงค์ชาติแจงสภาเข้าใจผิด เก้าแสนล้านไม่ได้กู้ไม่เป็นภาระให้ลูกหลานซึ่งทางทีมข่าว The Truth เองนะคะก็ได้ทำการถอดเทปออกมาค่ะโดยมีเนื้อหานะคะว่าการประกอบกฎหมายเรื่องของการเงินไม่ว่าทั้งในและต่างประเทศในขณะนี้รัฐบาลรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโยงใยในเรื่องของระบบการตรวจสอบเงินตรามีขนาด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านที่ได้ให้คณะรัฐสภาได้พิจารณาในเรื่องของเงินงบประมาณต่างๆให้ทำโครงการและก็เขียนโครงการต่างๆขึ้นมาตามรูปแบบรัฐสภาหมายถึงว่าเรายังคงไว้ซึ่งระบบรัฐสภาในการตรวจสอบแต่ในการใช้จ่ายเงินในแต่ละบาทนั้นจะต้องมีการควบคุมโดยธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งไม่เคยมีมาก่อนธนาคารแห่งประเทศไทยหมายถึงแบงก์ชาติที่จะต้องดูแลเรื่องราวของเงินเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทที่อยู่ในระบบของการประชุมรัฐสภาตั้งแต่เมื่อวานที่จะให้กระทรวงต่างๆได้ขยับขยายแล้วก็เปิดโอกาสในการที่จะมาช่วยเติมเงินให้ไม่ได้มาจากเงินที่รัฐบาลนั้นต้องไปกู้นอกระบบหรือกู้จากส่วนหนึ่งส่วนใดแต่เป็นเงินที่มาจากสิ่งที่พวกเราเรียกว่าเงินบุญอย่างแท้จริงที่เกิดมาจากน้ำพระราชหฤทัยที่พระองค์ทรงห่วงใยโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่เราก็เห็นจากการที่ได้มายืนยันจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เป็นมงคลและก็เป็นสัญญาณที่พวกเราจะต้องใช้เงินทุกบาททุกสตางค์แม้กระทั่งเรื่องของรัฐบาลไม่มีคำว่าใต้โต๊ะไม่มีคำว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีคำว่ายี่สิบห้าหรือสามสิบหรือไม่มีการตีปลาเอาหน้าใสมาล่อกันเหตุผลง่ายๆวันนี้ประเทศไทยต้องปรับระบบต่างๆซึ่งจะเป็นระบบในการเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองเลิกคิดเลิกทำเลิกใฝ่ฝันที่จะต้องให้เงินใต้โต๊ะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำและหน่วยงานต่างๆที่จะมาโยงใยเกี่ยวข้องแม้กระทั่งประชาชนที่มีมิจฉาในเรื่องของการทุจริตในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นวันนี้เงินบุญที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้วขอให้ทุกคนได้ตั้งใจและก็รับในสิ่งที่เป็นมงคลเป็นอภิมหามงคลที่เราทุกคนนั้นทราบอยู่แก่ใจนี่คือผู้ปิดทองใต้ฐานพระอย่างแท้จริงแล้วเราจะมาร่วมกันในการที่จะแซ่ซ้องสรรเสริญให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเรายังมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงไว้ด้วยทศพิธราชธรรมที่ดูแลสักนิดก่อนยิ่งกว่าเหนือกว่ากษัตริย์องค์ใดในโลกล่าอย่างแท้จริงขอพระองค์ทรงพระเจริญทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบก็พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเมื่อปีที่แล้วค่ะนายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.นะคะได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุถึงเรื่องพรก.กู้เงินว่า ได้ยินหลายท่านอภิปรายในสภาว่ารัฐบาลเสนอพรก.กู้เงินสามฉบับรวม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทขอเรียนยืนยันอีกครั้งว่าพรก.ที่ธปท.เสนอไม่ควรเรียกว่าเป็นพรก.กู้เงินเพราะหัวใจของพรก.ทั้งสองฉบับคือการให้อำนาจธปท.เข้าไปบริหารจัดการสภาพคล่องได้ตรงจุดเมื่อครบเวลาสองปีเงินที่ธปท.ปล่อยซอฟท์โลนผ่านสถาบันการเงินไปให้ เอส เอ็ม อี สถาบันการเงินก็ต้องเอากลับมาคืนธปท.ส่วนเงินที่ธปท.จะลงทุนผ่านกองทุน บี เอส เอฟ เป็นการให้ Blind Financing ชั่วคราวเมื่อครบกำหนดก็เอาเงินกลับมาคืนธปท.ธปท.ถึงต้องเน้นเรื่องคุณภาพของตราสารที่กองทุน บี เอส เอฟ เข้าไปลงทุนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งกลไกซอฟท์โลนและกองทุน บี เอส เอฟ ไม่ใช่การกู้เงิน เก้าแสนล้านบาทมาใช้จ่ายหรืออีกนัยยะหนึ่งไม่ได้สร้างภาระการคลัง เก้าแสนล้านบาทหรือไม่ได้สร้างภาระภาษี เก้าแสนล้านบาทให้ลูกหลานเหมือนกับที่หลายท่านกังวลทั้งสองกลไกอาจจะสร้างภาระการคลังในอนาคตได้บ้างถ้าสินเชื่อซอฟท์โลนที่ปล่อยให้ เอส เอ็ม อี เอส จำนวนมากเกิดกลายเป็นหนี้เสียหรือตราสารหนี้ที่กองทุน บี เอส เอฟ เข้าไปลงทุนไม่ได้รับชำระหนี้คืนซึ่งตามพรก.แล้วรัฐบาลจะชดเชยความเสียหายให้เพียงบางส่วนเท่านั้นธปท.ตระหนักดีว่าทั้งสองกลไกที่ธปท.เสนอไม่พึงสร้างภาระการคลังให้กับคนไทยในอนาคตจึงต้องมีเงื่อนไขด้านคุณภาพอย่างรัดกุมทั้งการปล่อยสินเชื่อผ่านซอฟท์โลนและการลงทุนผ่านกองทุน บี เอส เอฟ